สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Squid Game กันนะคะวู้ฮู้ก็โอเคค่ะ เราจะไปกันรอดไหมไทยเหนือไปเล่นกันเลยจ้าถ้าเดอแล้วตอนนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Squid Game กันอีกแล้ว เพราะว่าพวกเราถังแตก
อาจีเอาตังไปทำอะไรหมดอะอ้อมบอกแล้วอย่ากินเยอะ
ดึกดุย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  <laughs> เฮ้ยดูท่าเต้นมันดี
เพราะเราเป็นปลาโลมาหรือไงกันเนี่ย
น่าจะเป็นปลาเกยตื้นนะ แบบขาดออกซิเจนอะไรประมาณเนี้ย
พยูนเกยตื้น
เฮ้ยแบบว่าหายใจทางเหงือกไง โอเคจ้ะ แล้วก็คอสเพย์นะจ๊ะ เป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ AEIOU เนาะเราก็จะลองมาเล่น Squid Game กันดูอีกต่อนึงนะ
โอ้โหแล้ววันนี้เราจะเอาชีวิตรอดไปได้ไหมล่ะเนี่ย
รู้สึกว่าใน map นี้นะคะของ Squid Game เนี่ยเขาจะให้เราโหวต map กันด้วยเนาะ แล้วก็มีท่าเต้นแบบว่ากินเกรียนน่ารักน่ารักนี่นะ
อ้อมบอกไว้ก่อนเลยนะวันนี้พี่เคนนี่มีออมมือแน่นอนพี่เคนจะชนะที่หนึ่งให้ได้เลยแล้วเอาเงินหลักล้าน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 กลับบ้านไปเลย
อ๋อ เงินล้านไม่ใช่หัวโล้นใช่ปะ
หัวโล้นเลย
อันนั้นผมร่วงอะ
อาจีรอเพื่อนกันรอเพื่อนกัน
รอเพื่อนก่อยใช่เปล่า เพื่อนเต็มห้องเลยเห็นเปล่า แต่ละคนน่ะก็มาชิงเงินล้านกันทั้งนั้นแหละ เอาวันนี้เราจะได้กลับไปสลึงหนึ่งไหมขอแค่สลึงหนึ่งก็ยังดีนะ ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก เอาละพวกเรามาชักกระตุกเนี่ยแล้ว ตุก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  น่ารักดีเนาะท่าเต้นเนี่ยเอ้ยพี่เกมเป็นไรอ่ะ
ตกตกตกกระตกกระตกกระตก
นึกว่าเป็นปลาเกยตื้นนะ
อาจี
นึกว่าเป็นปลาน็อกน้ำอะไรอย่างเงี้ย โอเคจ้า เรามาโหวต map แรกกันเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็ด่านแรกของเราค่ะ น่าจะเป็นด่านชักเขยอหรือเปล่านะ โอเค เอาละเข้ามาแล้ว ด่านชักเขยอนั่นเอง
ว้า ระวังนะอ้อมอุ้ยต้องกดให้โดนสีเขียวนะถ้าไม่โดนสีเขียวว่าเราล่วงไปข้างหน้าเลยนะ
เอาละพวกเราเตรียมดึงกันแล้ว
เอานะ
แล้วพักพวก
เต็มดึงเลย
ดึงเลย
อาจีไม่แต่ว่าทำไมแต่ละคนหันไปคนละทางกันนะ
โอ้ยแล่หุยหุยแล่หุย
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หุยแล่หุย หุยแล่หุย
เฮ้ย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 เดี๋ยวอ้ำเขาไม่ต้องเต้นด้วยโอ้ยโอ้ยเขาให้ดึงเขาให้ดึงเขาให้ดึง
ดึงแล้วเข้า ดึงแล้วเข้าเอ้ ย เอ้ ย อย่าให้ไหลลงนะเฮ้ย
ว้า
ดึงเข้าไว้
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนๆดึงเข้าไว้
ฮึบเฮ้ย
อดทนไว้อดทนไว้
มันแม่นนะทุกคนมันแม่นหน่อยอุ้ยฝั่งนู้นแม่นมากเลยอ่ะ
ดึงแล้วดึงแล้ว เอ้ย ดึงอีก เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยเขาดึงเรากลับไปแล้วอ้อมจะล่วงแล้ว
อีกนิดเดียว เอ้ย หุยแล่หุย
เฮ้ยบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
หุยแล่หุย เอ้ย แล้วเข้า ดึงแล้วเข้า
เฮ้ยฝั่งนู้นจะล่วงแล้วฝั่งนู้นจะล่วงแล้ว
ไม่เป็นไรนะ เกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียว เอาแล้วเข้า ดึงแล้วพวกเรา
เอาให้ล่วงทั้งแผงเลยนะ
เราก็จะลื่นเหมือนกันใช่เปล่าเอ้ยเราจะล่วงเราจะล่วงแล้ว
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วมาแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
ดึงอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น
ชิดมากๆชิดมากๆเฮ้ยมันดึงกลับไปอีกแล้วอ่ะ
แล้วเข้า แล้วเข้า ไม่เป็นไร พักพวกเราดึงได้อยู่แล้ว
เราไม่ยอมหรอกแน่
เอาละเพื่อน ดึงสุดโต่งเลยเฮ้ยแล่หุยลุยลอดดึงเป็นเลย
เฮ้ย บึดจำบึดบึดจำบึดอีก 35วิอ้าวหมุย
โอ๊ย ไหวไหมเนี่ย
สูสีดูดีแล้วเกินเนี่ย
เฮ้ยเราจะค้านไหวหรือเปล่าอ่ะ เราจะค้านกันไหวไหมเนี่ยเฮ้ยพี่เคนไม่ไหวแล้ว
น่าดิ อ้อมบอกแล้วอย่าอ้ว
อู้อะไรอ่ะก็ดึงอยู่ไม่เห็นอ่ะ ดูท่าดึงดิ
ช่วยกันดึงแล้วทุกคนอุ้ย
มีกระโดดดึงกันนะเนี่ย
อุ้ยเสียวเสียวเสียว
เล่นทุกท่าแล้วเนี่ย
อ้อมพี่เคนรู้แล้วทำไมเราดึงไม่ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิพี่เคนดึงไปคนละทาง
เอ้ยดึงทางเดียวกันดิ
เห็นตัวพี่เคนไหม
มาด้วยกันปะเนี่ย <laughs> อยู่ฝั่งเดียวกันปะเนี่ย
เป็น spy ฝั่งนู้นน่ะ
เราอยู่ทีมเดียวกันปะเนี่ย
อีกนิดเดียวอ้อมมาแล้วมาแล้วโอ้ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วคนแรกจะล่วงแล้ว
เกือบแล้วจะหมดเวลาแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
มาแล้ว
เฮ้ย
เย้คนแรกล่วงลงไปแล้ว
เอ้ยเราชนะใช่เปล่าเรารอดแล้ว
<laughs> อุ้ยล่วงลงไปทั้งสองคนน่ะ
เรารอดตายแล้ว
โอ้ยเกือบไปนึกว่าจะไม่รอดด่านแรกซะแล้วเนี่ย
อย่างนี้ต้องไปโหวตด่านต่อไปกันต่อนะ
ต่อไปเล่นอะไรดีอ่ะ
นั่นน่ะดีแล้วแต่จะโหวตอ่ะเอาที่สบายใจเลยเราพร้อมจะเล่นเสมออยู่แล้วใช่เปล่าใช่เปล่าชักกระเดวชักกระเดวชักกระเดว
ไม่น่าจะใช่นะ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอนี่ท่าชักกระเดวไม่ใช่เหรอเอ้ยนี่มันท่าชนะใช่เปล่าโอเคจ้ามาโหวตด่านต่อไปกันเลย red light แล้วก็ green light นั่นเอง
โอ้โหจะเป็นยังไงเนี่ย
นั่นน่ะดีแบบนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
มันคือ A I O U ป่ะ
ใช่มันก็คือนั้นแหละแต่ว่าแบบ <laughs> พื้นมันอาจจะขรุขระหรือเปล่าอ่ะ
อาจี
เอาแล้วแล้วแล้วฟังสัญญาณดีๆนะอุ้ยพี่เคน
อ้อมอยู่ไหนอ้อมอยู่ไหน
มันมีโขดหินด้วยอ่ะเห็นเปล่า
อ้ออยู่นี่เองเหรอ
เราจะรอดไหมเนี่ย
โอ้โหเราไปพื้นเขาเป็นรูเป็นตุ่มตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ย
นี่เราอุตส่าห์คอสเพลย์เป็นแบบตุ๊กตาหุ่นยนต์ AIOU เลยนะเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วอ้า
ไปแล้วเฮ้ยหยุด
อุ้ยเกือบเบรกไม่ทัน
เราต้องรอ green light ไปแล้วแล้ว
ไปเร็ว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 อ้า
green light แล้ว green light แล้ว เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว ทำไมข้างหน้าพี่เคนเอาเฮ้ยเดี๋ยวเครื่องบินเลยอ่ะไปเร็ว
เพื่อนบินไปแล้วใช่เปล่า
ทำไมต้องมีหินด้วยเนี่ย
เฮ้ยแม่มันไปเร็วจังเลยอ่ะดูดิ
อุ้ยหุ่นยนต์เขารีบจุง
green light แป๊บเดียวเองอ่ะ
ว้า
ไอ้จะรีบไปไหนกันเนี่ย
รอพี่เคนด้วยอุ้ยตามไม่ทันแล้ว
เอาขยับไปด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยต้องหยุดให้ทันนะ
โอ้โหเกือบไปอ่ะ
หยุดไม่ทันนี่โดนยิงกันนะเนี่ย
ไปเร็ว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 อุ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วฮึบเฮ้ยจะทันหรือเปล่าอ่ะ
ฮึบ โอ้โห ยังเหนียวอยู่อ้าวโอ้โห
มันจะหมดเวลาแล้ว
เห็นเพื่อนคนนู้นป่ะกระเด็นไปเลยอ่ะ
โอ้ถลายมาเลยอ่ะดูดิเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอ่ะ
น่าดีอย่าเป็นอย่างนั้นนะวิสยองไปเร็ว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 หยุด
เฮ้ยตุ๊กตายิงแม่นด้วยนะ
ว้า
เราห้ามขยับเลย
อุ้ยเพื่อนข้างๆพี่เคนตายไปแล้วอ่ะ
green light ไปแล้วเร็วเข้าพี่เกณฑ์
อีกนิดเดียวอุ้ย
อีกนิดเดียวเท่านั้นไปเร็วเอ้ยไอโอยูยู
หยุดอุ้ยเกือบไป โอ้ยยังอยู่ยังอยู่
เอ้า บางคนก็ไปตายข้างหน้าด้วยนะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
จะถึงแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
จะถึงฝั่งฝันไหมเนี่ยเวลาก็จะหมดแล้วอ่ะ
ตอนนี้ตุ๊กตาปากแดงมากเลย
อุ้ย29 วิแล้วอ้อม
ตุ๊กตาถักผมเปียด้วยอ่ะ แล้วพี่เคนถึงยัง
โอ้ยเร็วรีบนับเร็วรีบนับเร็วอุ้ยจะหมดเวลาแล้ว
แล้วแล้วจะหมดเวลาแล้วนะ
แย่แล้วโอ้โหเราล้างท้ายเลย เอ้ย8แล้ว7 6 โอ้ยเราจะมา A L U ตอนนี้โอ้ย4แล้ว4แล้ว4แล้ว3แล้ว
เอาบอกให้วิ่งเร็ว วิ่งเร็วแล้ว
1 แล้วเย้โอ้ยเกือบไปโอ้นั่นคนนั้นตายเลย
อ๋อถ้าหมดเวลาก็ไม่รอดเหมือนกันใช่ปะ
โอ้พี่เคนวิสุดท้ายพอดีเลยอ่ะวิสุดยอด
โอ้ยยังโหดอ่ะพี่เคนเฉียดฉิวมากเลยอ่ะ
เกือบไปอ่ะเมื่อกี้วิ่งสุดใจขาดดิ้นเลยอ่ะไม่ดู A O U แล้วอ่ะ
พี่เคนจะวิ่งไม่ทันนะเนี่ย เขาก็ลุ้นพี่เคนตัวโก่งไงอะ โอเคมาลองโหวตด่านต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะเฮ้ยด่านต่อไปมันคือด่านอะไรพี่เคนเห็นปะ
ด่านอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวพี่เคนดูให้หน่อยดิมันคือด่านอะไรอ่ะ
ไหนต้องแอบปีนไปดู
เดี๋ยวเราเพื่อนๆทุกคนเนี่ยโหวตกันก่อนเนาะว่าจะโหวตได้ด่านอะไรเอ้ยตอนนี้ทุกคนมาชักกระเดาชักกระเดาชักกระเดากัน <laughs> เอาแล้วเราจะมาโหวตกันต่อแล้ว
หนังกระจกป่ะหนังกระจกป่ะ
เฮ้ยด่านกระจกก็น่าสนใจนะ
พี่เคนอยากเล่นหนังกระจก
เฮ้ยเขาก็อยากเล่นด่านกระจก
ได้ข่าวว่าด่านเนี้ยโหดเหี้ยมมากเลยนะ
อ๋อเหี้ยมขนาดนั้นเลยเหรอ
เหี้ยมยิ่งกว่าอ้อมอีก
ไม่ลองก็ไม่รู้ <laughs> มาแล้วเฮ้ยด่านกระจกนิรภัย
มาแล้ว โอ้โหไม่น่าจะนิรภัยแล้วอ้อม
เราก็ลอกการบ้านเพื่อนดิ
มันจะสูงกันไปไหมเนี่ย
เพื่อนไปฝั่งไหนแล้วก็ตามเพื่อนไปใช่เปล่า
แล้วก็ตามเพื่อนลงไปเลยใช่ไหม
ไม่ดีเฮ้ยเพื่อนเขาเล่นมาก่อนแล้วเพื่อนก็ต้องรู้ดิ ไปแล้วไปแล้วเอาเรามาแรนดอมเหรอป๊าดงี้จะรอดไหมเนี่ย
มันแรนดอมอ้อม ไปแล้วเพื่อนลงไปแล้วโอ้โหหายหมดเลย
โอ้โหงั้นต้องไปฝั่งนี้
โอ้ ทางขวาหายเกลี้ยง
โอ้มันมีจับเวลาไหมนี่นะ
โอ้ไปเลยอ้อมขวาขวาขวา
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ตรงไปตรงไปตรงไป
มองไม่ค่อยเห็นเลย
โอ้โหคนเยอะเลย หาตัวตัวเองไม่ค่อยเจอเลย
คนเยอะไม่เท่าไหร่กระจกเป็นฝ้านี่เนี่ย
น่าดิมองกระจกไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
มองไม่ค่อยชัดเลยเราต้องตามเพื่อนไปนะ
อุ้ยอุ้ย ล็อกเพื่อนล็อกเพื่อน
เพื่อนไปทางไหนเราก็ตามเพื่อนไปนะปลอดภัยสุดอุ้ย
อุ้ยทางขวาล่วงแล้วอ่ะ
คนเมื่อกี้กระโดดทันด้วยอ่ะ
อุ้ยกระโดดไปกระโดดกลับได้ด้วยเหรอ
โอ้ยดูดิเอ้ยแม่นน่ะ
ว้าวอุ้ยเกือบ
แม่นจุง
อุ้ยเสียว
<laughs> อย่างนี้ต้องตาม <laughs> โอ้ยมีการกระโดดกลับด้วย
ตามเลยตามล็อกโพยล็อกโพย
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ดิเอ้ยเหงาเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่หรอกแต่ถ้าเกิดมันมีคนไปโดดซ้ำของเราเนี่ยเราล่วงไปด้วยเลยนะ
นั่นน่ะดีแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเราพ้นแล้ว
เย้ชโย
เย้ เราเป็นผู้รอดชีวิตอีกแล้ว
แค่นี้สิวๆแน่
เพราะว่าเราหลอกเพื่อนใช่เปล่า
ใช่แล้วขออีกสัก100 บาทก็ยังไหว
ถ้าเราไม่ได้หลอกเพื่อนเราก็ไม่รอดนะเนี่ย
เราก็จะลอกคนข้างล่างนั่นไง
เราก็จะมาชักกระเดวชักกระเดวชักกระเดว
โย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 แม่ชอบท่าเต้นแบบนี้จังเอาไปใช้แบบอื่นได้ไหมเนี่ย
กาดเขาจะแบบว่าฉุนเราหรือเปล่าเนี่ย
ปืนเขาอยู่ข้างหน้า
อาจจะหมั่นไส้เราก็ได้นะไปเต้นยั่วเขาอะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาโหวตด่านต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะด่านต่อไปอยากจะเล่นด่านอะไรดีนะมีด่านแกะน้ำตาลปะ
อ่านแกน้ำตาลเหรอก็น่ากินดีนะกำลังหิวเลยอ่ะ
มันมีเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเราโหวตเราโหวต
รอแล้วรอเล่า วันเวลาผ่านไป
มาแล้ว
เอาด่านใหม่มาแล้วอุ้ยอันนี้ครบเหรอเอ้ยมันคือด่านอะไรอะพี่เคน
หน้าดีแปลกๆเนาะ
ด่านลวงผึ้งเหรอแบบว่าเลือกพื้นน่ะเหรอเลือกพื้นสีใช่ปะ
อุ้ยอาจจะเป็นพื้นน้ำตาลป่ะต้องลองเลียดูนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอมาแล้ว
โอ้โห
เอาสีไหนดีอะ
นั่นน่ะดิสีไหนเนี่ย
วัดดวงหรือเปล่าเนี่ย
เมทัลเล็กสวยจุง
หรือว่าเขาจะบอกสีให้เราเดินตามสีปะ
อาจีไหนไม่เห็นไม่ใช่ไหนบอกสีเลยอ่ะ
ก็ได้ดีมีแต่จับเวลา
ไอ้อ้อมแกงพี่เคนมันเนี่ย
เฮ้ยเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะแมปเนี้ย
เฮ้ยนั่นไงชัดเจนเลยมันคือกำแพงซ่าสไตร์
เฮ้ย มันคือกำแพงซ่าเหรอลอดกำแพงเหรอ
โดดแล้ว อุ้ยเกือบไป
ถ้าลอดไม่ผ่านก็คือไปเลยใช่ปะ
ไปเลยอะดิแล้วดูพื้นเนี่ยพื้น
แต่พื้นไม่ค่อยมั่นคงเลยนะ
โอ้ พื้นจะหายพื้นจะหายมาอีกกำแพงแล้วอ้อม
มาแล้วอันไหนดีอ่ะ
อันไหนดีอะตรงกลางอะตรงกลาง
มันเหมือนดันแกะน้ำตาลนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย คล้ายๆอยู่นะแต่ไม่เหมือนนะ
อันนี้ต้องลอดทั้งตัวเลยนะ
โอ
ลอด้ช่องลอดช่อง
ย เป็นกำแพงซ่าสไตร์เลยโอ้ยดูพื้นดูพื้น
โอ้พื้นมันกระดกด้วยอ่ะมันพลิกคว่ำได้อ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วไปไหนเนี่ย
อันไหนดีอ่ะเอาสี่เหลี่ยมแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยอันนี้แล้วกันฮึบนี่ไง
เอ้ยมันก็ผ่านในทุกอันนะ
โอ้สีแดงนี่ถ้าทางจะปลอดภัยนะเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับว่าจะโดดทันหรือเปล่า
แค่นี้เบบีมากเลยมาดินะกินก็มาดิ
เอ้ย จะหล่นอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งหล่นอดทนไว้เอ้ยอย่าละอย่าละพื้นไม่มั่นคงว้า
ทำไมพื้นมันสั่นสะเทือนอ่ะ
ไปกำแพงแล้วโอ้ยอุ้ย
อุ้ยเกือบไม่ผ่านนะ
เกือบมาตรงกลางไม่ทันแน่
เกือบไม่รอดน่ะนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
อีก 5 วิอ้อมอดทนไว้อุ้ยทันไหมทันไหม
จะหมดเวลาแล้ว
โอ้ยมาอีกอันแล้วอ้าทำไงอ่ะ
เฮ้ยอันสุดท้ายแล้ว
โอ้ยเย้ชโย
เอ้าหมดเวลาแล้วเฮ้ยรอดเฉย
โอ้ยโอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไปแล้วเมื่อกี้
เย้เย้ในที่สุดแล้วก็รอดมาได้อีกแล้ว
ไม่น่าเชื่อเลย
ป้าพี่เคนไปเอาเงินรางวัลกันดีกว่า
ต่อไปด่านอะไรดีนะลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ยมันคือด่านอะไรพี่เคน obby เหรอ
obby เหรอเฮ้ยมันจะเป็นยังไงกันนะ obby อะ
เฮ้ยมันคือด่านแกะน้ำตาลมันไม่ใช่ใช่เปล่า
ไม่ใช่แล้วดูยังไงก็ไม่แกะน้ำตาลนะห้องน้ำสุขา
มันคือด่านที่นางเอกอะแอบเข้าไปในห้องครัวเปล่า
ใช่แล้วนี่อุ้ยกำลังปวดอื้อเลยอ่ะ ไหนห้องไหนว่างบ้างอ่ะ
เอ้า นี่มันทางเข้าห้องครัวจริงๆเหรอ
โอ้โหเพื่อนใช้ห้องน้ำกันเต็มเลย
มาด้วยกันไปทางเดียวกัน
ไปด้วย
เราต้องตามชาวบ้านเขาไปนะ
ไปยังอ้อมอยู่ไหน
ชาวบ้านเขาไปทางไหนเราก็ไปตามเขา
อ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้
พี่เคนลงไปแล้วอุ้ยห้องครัวจริงๆด้วยล่ะโอ้โหแต่มันไม่ใช่แกะน้ำตาลนะดิมันคือมิตบอล
เขาขึ้นมาแล้ว มิดบอลเหรอเอ้ยแล้วในหนังเขาทำอะไรอ่ะ
เขากำลังคนน้ำตาลกันนะสิด่านเนี้ย
อ๋อเขากำลังผลิตน้ำตาลกันใช่ปะ
ใช่แล้ว
เอ้ย
อุ้ยสีกำลังน่ากินเลยดูดิ
เราจะพ้นไหมเนี่ย โอ้ยแล้วเราจะรอดกันปะเนี่ย
โอ้โหรู้แล้วทำไมอร่อยเพราะเขาใส่เพื่อนเราลงไปนี่เอง
เอาไหมเหรอ เอ้ยนี่มันเป็นน้ำลาวาปะเนี่ย
ใช่แล้วมันคือน้ำสตูจากเลือดเรา
โอ้ย เอ้ยไม่เอาพี่เคนไม่น่ากินเลยอ่ะ
ว้าลงศพเต็มเลยอ้าวงานงอกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย เฮ้ยลงศพเต็มเลยอ่ะผูกโบสีขาวไว้นะ
โอ้ยตายแล้ว เขาไม่ใส่พวกเราอะดิถ้าเราตกลงไปในลาวา
เอ้ย นี่มันเป็นน้ำลาวาชัดๆเลยอ่ะดูผู้คุมดิ
โอ้โห งานงอกกันไหมล่ะ
เตรียมลากเราไปเลยเนี่ยใส่ลงไปเลยเนี่ย
จะเผาเราทั้งเป็นเลยเหรอเนี่ย
ไม่ทันได้เป็นนะดิ ไม่ทันได้รอดด้วยนะ
หาได้ไงอ้อมทางออกทางออกเย้ชโย
วู้ฮู้
หาในสุดเราก็กลับมาห้องน้ำอีกรอบแล้ว
เอ้ยรอดตายแล้ว นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วสิ
ดูดิพวกคุณไม่รู้ด้วยนะเนี่ยว่าเราแอบไปห้องน้ำมา
เขาไม่เหม็นหรออยู่ในเนี้ย
น่าสิ
อ๋อเขาใส่หน้ากากเขาไม่เหม็นหรอก
เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็ยืนล้างมือนะครับทุกคน
ใช่เราต้องมาล้างมือกันก่อนนะ ชักกระเดวชักกระเดวชักกระเดว
ว่าแต่นี่มันท่าล้างมือเหรอเนี่ย
ล้างธรรมดาโลกไม่จำนะ
อาจี
มันต้องล้างแบบนี้
ล้างอย่างมีสไตล์
แล้วมันจะสะอาดปะเนี่ย โอเคเราก็เอาชีวิตรอดใน map Squid Game ไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โอเคค่ะเราก็เอาชีวิตรอดใน map Squid Game ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ Roblox map Squid Game แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วแหละบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย